Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday day to you, yeah. Go happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. อย่าเพิ่ง to you อย่าเพิ่ง to you ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับของน้องนะครับ มันไกลมากนะสนามพี่ก้องมันไกลมากแต่พวกคุณก็ยังมา เด็กคนนี้เจออะไรเยอะแยะมากมายแต่พวกคุณก็ยังรักเขาจำได้ไหมวันที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นที่ไอ้กองบอกว่า รักเขาในวันที่ ขอบคุณครับ support เด็กคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ support เขาไปเรื่อยๆนะครับ พี่ก้องก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องนุกธนดลและครอบครัวของน้องเคารพนับถือปกปักรักษา ให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขสมหวัง ขอให้ผ่านเรื่องราวต่างๆ บนโลกใบนี้ จริง ๆ โลกมันสวยงามนะแต่มันไม่ได้สวยทุกที่ เราเลือกอยู่ในที่ที่มันควรที่จะอยู่ เราเลือกอยู่ในที่ที่มันสวยงามที่ไหนไม่ใช่ที่ของเราถอยมันออกมาน้องแค่นั้นเอง อยู่ในที่ของเราและมีความสุขในความเป็นเรา ยังอยากจะเห็นน้องในแบบของซูเปอร์สตาร์อย่างเต็มปาก และอยากเห็นเพลงดังจากนุกธนดลจากพี่สิงห์ที่ส่งต่อให้น้อง และภาพยนตร์เรื่องนี้ผมว่าเป็นการประกาศศักดาว่าทำไมเขาถึงเป็นนุกธนดลไปดูนะครับ ไปดูพลิ้วไหวดังสายน้ำเป็นกำลังใจให้ผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ นุกธนดลครับ Happy birthday to you. โอ้
ต้องบอกไปยังพี่ๆไลฟ์สดด้วยนะคะว่าคนที่ถือเค้กมาคือเมียหลวงก้องห้วยไร่นะคะถาคันครับ <laughs> เดี๋ยวบอกเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
มาแล้วบ่ทั่วดอก มีผู้เดียวนั่นล่ะ บ่มีหลวง
ปัญหาเขาว่าผู้สาวนุกบ่คือผู้งามแท้อันนี้ อุ้ยจะเป็นโง่
กูเล่นสิบ่ได้เป่าเค้ก
ฮักสาวผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอ
อีได
มาแม่นกู อีกบักหนึ่ง แต่บักดุกอยากเตือนใจไหมไอ้เบอร์เอาอย่างนี้นะเบาก็ขอถามก่อน นอนฝันพอฮิลิมคือคำว่ามันเตือนพี่ สุขภาพกันมาหลายแท้สุปยันเวทีพังบ่
เติมไฟให้กับตัวเอง และเป็นแสงสว่างนำพาตัวเองไปให้ตลอดรอดฝั่ง ถ้าแสงของเรามากพอ นิ่ง ไม่ดับง่าย ก็จะเป็นที่พึ่งพาให้กับผู้อื่นได้ ชีวิตนี้ดีว่าไหม ใช้มันให้คุ้ม